สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสรุปนะครับสองตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกแปดนะครับก็ ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราเลือกมานะครับ จะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น คำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของสูตรที่ลงไว้นะครับในงวดนี้ หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ ก็หลักละหกสูตรนะครับที่ลงนะครับหลักสิบก็หกสูตรหลักหน่วยก็หกสูตร ลงเป็นคู่ชุดนะครับสองสูตรเทียบชนก็สามชุดนะครับชุดแรกนี้ชนกันที่ เลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับเป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับงวดนี้จับมาคู่กันนะครับสองสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขแปด ชุดที่สองนี่ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับแล้วก็ชุดที่สามนี่ก็ชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวถ้าเอาในนี้ที่ตัวชนก็จะมีอยู่สองตัวนะครับหนึ่งกับแปด ในหลักสิบนะครับ ที่มองว่าเด่นนะครับทั้งหกสูตรก็ชนกันที่ หนึ่งกับแปดนะครับสองตัว แต่ว่าสูตรเลือกคู่คี่นะครับงวดนี้หลักสิบล่างนะครับ ที่ลงไว้นะครับ ถ้าเอาตามสูตรเลือกคู่คี่ก็ได้เลขคี่นะครับงวดนี้ สูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างนี่เป็นสูตรเก่าแต่งวดที่แล้วหลุด เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาหลายงวด งวดนี้เรา ลองมาตามต่อนะครับกับสูตรเก่าที่ผิดแต่ว่า สูตรที่เหลือนะครับเลือกคู่คี่ก็ได้เลขคี่เหมือนกันก็เลยเลือกสูตรเก่ามาลงต่อนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับสูตรเลือกคู่คี่ ก็ได้เลขคี่เหมือนกันนะครับ ถ้ามาดูตัวชนนะครับในหลักหน่วยนะครับก็จะมีเลขหนึ่งนะครับ สาม ชุดเหมือนกันนะครับ ชุดแรกนี่ชนกันศูนย์ สอง สามนะครับชุดที่สองนี่หนึ่งกับสี่ชุดที่สามนี่เลขเจ็ดตัวเดียว ถ้า พิจารณาจากสูตรเลือกคู่คี่ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีเลขสามเลขเจ็ดที่เป็นเลขคี่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็เผื่อเลขคู่ไว้ด้วยนะครับงวดนี้ ในหลักสิบที่พิจารณาที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าเอาตามสูตรเลือกคู่คี่เลยก็จะมีเลขหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าสูตรนะครับเลขหนึ่งจากทั้งหมดหกสูตรนะครับ ได้เลขหนึ่ง ห้าสูตรก็มองว่าน่าสนใจส่วนเลขศูนย์ เลขศูนย์ก็เด่นนะครับหนึ่ง สอง สามในสูตรนี้มี สามสูตรที่ลงนะครับ สูตรที่เหลืออีกก็มีได้เลขศูนย์เหมือนกัน วันนี้ก็จะเผื่อไว้ทั้งเลขคู่และก็เลขคี่นะครับหลักสิบ อย่างของงวดที่แล้วชุดสรุปนะครับก็ ให้น้ำหนักไปที่เลขคี่เหมือนกันนะครับ กันเลขคู่เลขสองเลขแปดมาที่เลขคู่นะครับมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะก็ลองเผื่อไว้ถ้าใครชอบเลขคู่นะครับ ก็ มองว่ามีเลขศูนย์นะครับกับเลขแปดที่น่าสนใจนะครับ ตัวที่เลือกมานะครับคิดว่าโอกาสความน่าจะเป็นก็จะมีเลขศูนย์นะครับที่เป็นเลขคู่ แล้วก็เลขคี่นะครับเลขหนึ่ง แล้วก็ เลขห้านะครับที่เป็นเลขคี่ที่มองว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับเป็นเลขคู่แต่ว่าในสูตรนี้ถือว่าเด่นนะครับก็ได้เท่ากันกับเลขหนึ่งนะครับ จากทั้งหมด หกสูตรก็ได้เลขแปดอยู่ห้าสูตรนะครับ เผื่อว่า มาเป็นเลขคู่ก็มองว่าศูนย์กับแปดนะครับน่าสนใจ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็ เลขคี่ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับน่าสนใจนะครับเป็นเลข ที่ตามสูตร แล้วก็เลขสามนะครับ ส่วนเลขคู่ที่มองว่าน่าสนใจในหลักหน่วยก็จะมีเลขสี่นะครับ เลขสี่นี่ที่ลงนี่มีสามสูตรนะครับที่เหลือมีอีกสองสูตรนะครับ ที่ได้เลขสี่ก็มองว่าเลขสี่เผื่อๆไว้ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับที่เป็นเลขคี่ ก็ให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับกันที่เลขสี่ที่เป็นเลขคู่นะครับในหลักหน่วย ตามนี้หลักละสี่ตัวนะครับจับคู่ชุดก็จะได้สิบหกคู่ชุดนะครับตามนี้ หลักสิบ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด หลักหน่วย หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด นะครับ จับคู่ชุดก็จะได้ สิบหก คู่ชุดนะครับ ตามนี้ จะมาไม่มานะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ชุดเต็มนะครับ อันนี้คือชุดเต็ม งวดนี้คัดเด่นนะครับ คัดเด่นแต้มรวมผมไม่ลงนะครับ แต้มรวม ก็มีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วเหมือนกันหนึ่งสูตรนะครับ แต่ว่างวดนี้งวดที่แล้วหลุดนะครับ ลงสองสูตรเทียบชนเข้ามาสูตรเดียวนะครับ สูตรแต้มรวม งวดนี้ก็เลยไม่ให้น้ำหนักไปที่แต้มรวมนะครับ ก็จะคัดเด่นไปที่ตัวเด่นนะครับ จะเป็นยังไงนะครับในงวดนี้ ถ้าในตัวเด่นนะครับ ในหลักสิบนะครับ ก็มองว่า มีเลขหนึ่งนะครับ เลขคี่นะครับ ให้น้ำหนักไปที่เลขคี่ตามสูตรเลือกคู่คี่ ก็มีเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขห้า แต่ถ้าเป็นเลขคู่ก็มองว่าเลขแปดนะครับ น่าสนใจถ้าใครชอบนะครับ เลขศูนย์ก็ลองลองนะครับ หลัก หน่วยนะครับ หลักหน่วยก็ สามตัวนี้พอๆกันนะครับ ที่เป็นเลขคี่ หนึ่ง สาม เจ็ดนะครับ ถ้าจะให้น้ำหนักเลยก็ตามสูตรแล้วเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งจะได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ในสูตรหลักหน่วยนะครับ จะมาไม่มานะครับ ถ้าพิจารณานะครับจากตัวเด่นนะครับ ก็มองว่าตามนี้นะครับ หลักสิบก็ให้น้ำหนักไปที่ เลขหนึ่งกับเลขห้านะครับ ตัวเด่นก็ จะมาไม่มานะครับ หนึ่งกับห้า มองว่า ถ้ามาก็น่าจะมาในหลักสิบนะครับ หนึ่งกับห้า แต่หลักหน่วยเลขหนึ่งก็เด่นนะครับ หนึ่ง สาม เจ็ดนี่ พอๆกันนะครับ ถ้าตามนี้นะครับก็มองว่านะครับ หลัก สิบ ก็ลองดูเน้นไปที่แถวเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ แถวเลขห้า ถ้าจะให้คัดเด่นก็มองว่า ในแถวเลข หนึ่ง ก็ มองว่าหนึ่ง หนึ่งนะครับ จะเบิ้ลหรือเปล่านะครับ ก็หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด แถวเลขห้านี้ จัดไปทุกตัวนะครับ ส่วนตัวก็ ชอบทุกตัวนะครับ แถวเลขห้า ห้า สาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวเด่นนะครับหนึ่งกับห้านะครับตัวรอง เลขห้าถ้าในนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคู่นะครับ ถ้าเจ็ดคู่ว่าเยอะส่วนตัวก็มองว่า คู่ที่ชอบนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับแต่ส่วนตัวก็ จะเลือกไว้หมดนะครับใน เจ็ดคู่นี้นะครับแต่ว่าถ้าใคร คิดว่าเอาน้อยๆก็ สี่คู่นี้แล้วกันนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับอันนี้เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับเป็นการคาดเดานะครับ ส่วนผลรางวัลออกจริงไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงการเดานะครับทุกสำนักผมก็ว่าเดาหมดนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการเดาไป แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนการตัดสินใจนี่ ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับว่าจะพิจารณาแบบไหนนะครับ ชอบตัวไหนหรือว่าไม่ชอบเลยก็ เลือกเอานะครับเอาตามที่เราชอบนะครับหรือใครไม่ชอบในชุดที่คัดเด่นก็ลองดูพิจารณาจากชุดเต็มแถวเลขแปดก็น่าสนใจนะครับหรือใครชอบแถวเลขศูนย์นะครับก็ลองไปพิจารณาดู มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่แต่ถ้ามันผิดพลาดไปถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันในชุดสรุปบนนะครับในคลิปต่อไปนะครับอันนี้เป็นชุดสรุปล่าง ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับ ก็ รอ ดูในชุดสรุปบนอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ